ค่ะ เป็นออเดอร์ของคุณ Richard นะคะ เป็นสระพรีเมียมนะคะ 4 เมตรนะคะ เป็น item number นี้นะคะ 26788 นะคะ ก็คือเราจะทำการกรีดกล่องเพื่อเอากล่องด้านในนะคะ ออกมาเพื่อส่งแท็กซี่ให้ลูกค้านะคะ เพราะว่ามันลังใหญ่มากเนอะเท่าตู้เย็นแบบนี้นะคะ ไม่สามารถที่จะเอาขึ้นไปทั้งลังแบบนี้ได้ ก็คือเราแจ้งลูกค้าแล้วนะคะ ว่าเราจะกรีดกล่องย่อยนะคะ ส่งให้ลูกค้านะจ๊ะ หน้ากล่องก็จะเป็นแบบนี้นะคะลูกค้า ในนี้ก็จะมีสระบันไดเครื่องกรองนะคะ แต่เรามีโปรโมชั่นแถมผ้าคลุมให้ลูกค้านะคะ เดี๋ยวเราได้เลย เดี๋ยวเราเพิ่มผ้าคลุมให้นะคะ ก็ดูเลยสระนะคะ ก็มีขนาด 4 เมตรคูณ 2 เมตรนะคะ ความสูง 1 เมตรนะจ๊ะ <coughs> แล้วก็ อันนี้เป็นนะคะ มี กว้างยาวสูงนะคะ รวมขา ตั้งนะคะ ข้างในก็จะมีกล่องเล็กๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมานับแล้วก็ส่งลูกค้ากันนะคะ กล่องนี้นะคะ สินค้ารวมกล่องนะคะ 68.9 กิโลกรัมค่ะ
ครับทุกคนวันนี้เป็นออเดอร์ของคุณ Richard นะครับ มีเช็คของตามนี้ได้เลยนะครับ มีผ้าคลุมนะครับ 4.6 เมตรนะครับ แล้ว
4.5 อ่ะ
ก็มีที่พ่นน้ำนะครับ แล้วก็มีเป็นบันไดนะครับ เอาไว้ขึ้นสำหรับสระสูงนะครับ
แล้วมันเป็นบันได safety นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะสำหรับรุ่น 4 เมตรขึ้นไปค่ะ เป็นพรีเมียม ตัวเนี้ยลูกค้าสั่งพรีเมียม
แล้วก็น้ำยา6อันนะครับ
เป็นชุดใหญ่
ใช่ครับ แล้วก็เป็น
เครื่องกรอง
เครื่องกรองนะครับ แล้วก็เป็นอุปกรณ์ใช่ไหม
จุกปิดสระ
จุกปิศาจนะครับ
คู่มือ
แล้วก็คู่มือของอันนี้นะครับ
อ่ะฮะ
แล้วก็
เป็น
เป็น
ขาค้ำอะตรง
ขาตั้งสระนะครับแล้ว
ขาตั้งสระใช่
อันนี้เป็นผ้าคลุม
ผ้าใบผ้าใบ
ผ้าใบนะครับ สีเทานะครับถ้าเป็นรุ่นปกติจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ
เพราะว่าเป็นรุ่น
แต่รุ่นพรีเมียมเป็นสีเทานะครับ
แล้วก็อันสุดท้ายที่หนักที่สุด
อันนี้คือ
เป็นโครงเหล็ก
โครงเหล็กของ
ที่
ในการตั้งสระครับ
สระพรีเมียม ใช่ค่ะ ลูกค้าถ้าสระพรีเมียมนะคะ ก็จะมี เดี๋ยวจะส่งคำแนะนำในการประกอบไปให้นะคะ ของสระรุ่นนี้นะคะ แล้วยังไงก็ถ้ามีอะไรติดขัดก็โทรมาได้ที่เบอร์ป๊าป๊า เบอร์
0859984131ครับ
ครับ วันนี้น้องอาชีต้องขอบคุณ
ขอบคุณที่ซื้อ
คุณริชาร์ดขอบคุณครับด้วยดิ
คุณริชาร์ดที่อุดหนุนนะครับ
ครับสวัสดี
ไว้มีโอกาสครั้งหน้ามาอุดหนุนนะครับ
ครับ คุณริชาร์ดเป็นลูกค้าเก่าด้วยลูกเนี่ย ซื้อสระอีกเราอีกชุดหนึ่งละต้องขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีปีใหม่แล้วก็
ครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ
ขอให้มีความสุขทั้งครอบครัวเลยนะคะ
ครับ นี่นะครับเป็นสระพรีเมียมนะครับ จากปกติ 21,900 นะครับ เฉพาะโปรสิ้นปีนะครับ ถ้าเกินไม่ได้แล้วนะครับ เหลือ 13,900 นะครับ ลดไปถึง 8,000 บาทเลยนะครับ
ครับ แล้วก็ยังมีรุ่น 3 เมตร แล้วก็4เมตร9ด้วยนะครับ ก็ลดราคาเหมือนกันคุ้มทุกไซส์ทุกขนาดจ้ะ ที่ทะเบียนนี้นะคะ แล้วก็ของก็จะอยู่ในนี้ตามนี้นะคะ ตามที่ checklist ตอนแรกนะคะ แล้วก็มีด้านในอีกนะคะ ตามนี้นะจ๊ะ ยังไงขอบคุณมากเลยค่ะ